ม พี่น้องเอ้ยนี่ ผลไม้ที่
องุ่นป่า
อัง <laughs> ที่ที่ขายว่าที่บ่มีราคาพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
เซตาสาว
หึ
โกยเซตาสาว เออตัวนี้ตัวบ่นี่
อืม อ๋อมะเขือพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่ได้ไปขายบ่จ๊ะ
ไทย
ก็ย่าแล้วจ้ะ
แน่
ไปขายรถเป็นหยังเนาะ เออพวกทางหลักทางกะซีเราก็มีเฮ็ดนั่นนี่มุงนี่นั่นนี่ได้อยู่เด้พี่น้องเนาะ อ่า
สิได้กินหมากแล้วเด้อ
ของมาคุ้งไผตัวนี้นะ
อันนี้วะ
แม่น จำได้อยู่บ่
ได้
ของไผ
อันนี้บ่คำตอนนั้นบ่เชียงนะ
บ่คำบ่เสียงหน้า
เลย
ของบ่ยาวเด้ บ่ยาวมีหยังได้บ่ ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดกูสู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel พี่น้องกันเนาะเอา มาพอมาเจอกับบ่ยาวในตอนนี้พี่น้องกันเนาะทั้งบ่ยาวเองก็ อ่ามาอยู่บ้านดงหมึกยางพี่น้องอีกรอบหนึงเนาะอ่าสิมาเยี่ยมมายามทาง สาวแต๋วคนโก้ สิริโยบ้านทาก่อนพี่น้องกันเนาะ บ่ได้เห็นหน้ารับกะแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยสิมากินหมักไฟน้ำเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ หมักสุกแล้วบ่ไฟนี่ เงียบกิ๊บ โล สบายดี สบายดีเด้ออ่า เราเห็นเราเก็บเสื้อผ้างอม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 อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอา สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยอ่า เยี่ยมยามสาวแต๋วก่อนเนาะหน่อยหนึ่งก่อนสิเดินทาง ไป หาน้องพรคือเก่าพี่น้องแต่ว่าวันนี้จะไปฮอตสีค่ำๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าดี ทางบ่ยาวเองจะได้ไปอ่าบ้านนาแฝกนี่พี่น้องเอ้ยทางบ่ดีเพิ่นสิ เอาเงินไปจ่ายค่าสร้างว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะค่าสร้าง อ่า ครอบครัวน้องกลม พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแน่นอนนะพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมยามเราก่อนจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่กระเทินได้มาแล้วเนาะก็ถือว่าโดนนานพอสมควรพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาทางสาวแต๋วกับพี่น้องเอ้ยมารอบนี้ อ่า มีฮอดบักหมูหมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะบาดนี้ อ่าเธอเอา เงินอยู่ซ่านอยู่บ่ ใส่เด้เนาะ ยิงเทเด้ ครับเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง บุเฮือนเราก่อนพี่น้องเนาะ เบิ่ง ทำลายข้าวของเราก่อน มามาวันนี้ฮอดมีฮอดหมกมูกแตงนี่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ปลูกปักทั่วหมกแตงพอได้ ตำได้นี่เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย คัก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  ผักหญ้าขาหุ่นพี่น้องเราปลูกไว้เนาะหน้าบ้านโอ้ คักคักแล้วเนาะ เอ้อ มากินหมักไฟก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มีเนื้อแต่ต้นขอเลาะบาดนี้หมักไฟใช่บอกว่าไฟสุกก็โทรหาหน่อยเด้อว่ะ โอ้ อื้อหือ บ่ได้มาแต่เฮิงพี่น้องเอ้ยเนาะ กกอันนี้ก็จน จนใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ่อ กกหมากเล็บไม้ เนาะ จนจนรกกันจนจนโป่งไม้เบิด ที่ทางบ่ยาวตัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้มันโป่งขึ้นมาใหม่แล้วเนาะ เอ่อยังสูงอยู่พี่น้องเนาะ ตัดเอาอีกทำไมอยากให้มันต่ำกว่านี้ เอาหมากมันจั่งสำบายเนาะเอ่อ จ้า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  เครื่องปลูกเครื่องฝังเรา เต็มอยู่เนาะหลังบ้านพี่น้องเอ้ย เออ โอเคโอเคพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปทักทาย สบายดีแล้วก่อนจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเนาะ โอ้ บ่ได้มาถึงกบบอกได้ไหมก็จนใหญ่เนาะ ปงออกจนใหญ่เบิดพี่น้องเนาะ อืม ฮัลโหล
เลย
วีวี เอ็มเอกู เย่เย่ <laughs> เออสวัสดีล่ะ
โอ้ยสบายดี จุจ้ากัน
ทุจ้าด้วยฮะ
จุจ้าไหม
โอ้ยยังบ่ได้อยู่เนาะ
อากาศตื่นนอน
อืมคืออ้วนแท้วันมารอบนี้ มีข่าวลายนะเนาะ หามีข่าวดีนี่ ใช่ไหม
ข่าวดียังอีก
จากเลี้ยวคือเห็นในเฟซในเฟซบุ๊กอยู่เนาะ
เออ
เอามีเบียดก็กินเด้อเนาะ
เออ เออ
พอได้ต้มกินพี่น้องเลย
ใจได้เอ้ย
บ่ได้เห็นกันแต่โดนแต่นานแหละเนาะทางสเตลพี่น้องเลย พักยังไงสเตล
ให้เม็ก
พักขมิก
เออ
เจ้าบ่ฮ้อนบ่อยู่ในเรือน มันเย็นบ่เบิ่งเขาๆเด้ เขานำกันติ
เย็น เย็นโอ้ย
เออ
เย็นดี
อยู่ในมันบัดเย็นกว่าอันอยู่นอกเนาะ
เลย
อื
พากันนั่งอยู่ไหน
ม อืมอืมอืม
พากันนั่งเพิ่นมาลักขนมม่วง
ฮะ
หมดไป หมดไปกล่องหนึ่ง
เป็นยังเบิดไปกล่องหนึง
กินมะม่วงหมดกล่องหนึ่ง
อืม
ตามเอาไปเอาม่วงมากินมา
หลกม่วงยังน่ะ บ่บ่บ่เป็นหยังกินแล้ว บ่เป็นหยังโอ้เราเฮ็ดเองบ่เนี่ย
แล้วก็เก็บมา
อืม เอาไปขายเฮ้ย
อืม
ขายบ่ได้บ่
ไปแล้ว
เออเถอะ เป็นหยังเป็นหยังไว้กินเนาะพอได้กินอยู่สแตลเว้ย
อืม
มะม่วงปีนี้มันหลายอยู่
เออ
เขาไม่เฒ่าอยู่เฮือนก็เฮ็ดอยู่
เออ
เออเถอะ ฮ้อนเนาะ
บ่หอนมาแต่ว่ายุ่ง
บ่ฮ้อนบ่จ๊ะ เฮาเคยอยู่เย็นแล้วมาอยู่บ่ฮ้อนโยเนาะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปเอานอกจ้ะ
พุ่นแหละไปกกผู้ไป กกกัน มาเยี่ยมมายามสิดอกบ่มีหยังหรอก พอดีแวะเข้ามา มีหยังเด้กินในตู้เย็น
มีแต่น้ำ
อย่าว่าอย่าเอาง่วงต้อนรับกันเด้อ
เอาบ่
บ่เอา
แน่
<laughs> เอาเด้อหน้าง่วงพี่น้องเอาแต่ง่วงต้อนรับกันได้สานี่นะเออ
มีแต่น้ำแล้ว
เออเออบ่เป็นหยังแต่อะไรอยู่สุภาพมีอยู่ โอ้ฟืนไฟเราก็เข้าเรียบร้อยเนาะใส่อัน
เลย
นี่หนึ่งดีพี่น้องมีโทรทัศน์ผู้โอ้ยโทรทัศน์เราก็อยู่พี่
ไปลองเบิ่งนะ เงิน
ไพ่อันคือไว้หม้องนี้โทรทัศน์
มันบ่มีวันตั้ง
อืม เพราะวันเจ้าเจ้าเองบ่ไอเหลียเจ้าบ่นี่ โทรทัศน์นี่
เลย
เอาวันไปหม้องนี้เนาะหรือว่าไว้ในห้องคักบ่ครับจ้ะ
ก็ทะเบียนว่าสติดอยู่นี้เขาจะว่ามันไกลโพด เบิ่ง
นี่เดียวเบิ่งมันจักไปไหนเนาะเหลื่อมหูเหลื่อมตาแล้ว
มีแต่คนแล้วไปอยู่ทางใต้
เดี๋ยวยังเปลี่ยนไหมเนาะยังยัง
เลย
เออ
งานมีตู้มีหยังตอน
เออตู้เสื้อผ้าบ่
เลย
ฮ่า มาขอบอกไฟกินนะ มาขอไฟกินนะ
โอ้ย
เว้ยเว้ยยังเอาไปขายหมดเลยเฮ้ย
บ่บ่ได้ขาย
ไม่ได้ขายบ่
บ่แซ่บ
<coughs> ฮะ
กินเขาจะยังบ่กิน
บ่แซ่บบ่เพิ่นคือเพิ่นคือว่าหวานแท้
บ่แซ่บมันเหี่ยว ชม
เออ บ่แซ่บติ
เลย
อันนั้นตัดมันออกไปมันออกไปดินเพิ่นได้ตัดออกบ่นะ
ก็ก็ยังไปซื้อ เลย
อื
ก็ยังไปกินอยู่นอกไปซื้ออยู่นอกแซ่บกว่า
ม บ่
มันเหี่ยวเป็นน้องเขาไตไฟใส่บ่
เขียวบ่เดี๋ยว
เหี่ยว
เออ
เหี่ยว
มักว่าไม่ใช่จ้ะนี่
บอกว่า กินบ่
บ่บ่ ปีมีแฮงอยู่บ่
เลย
อืม พี่น้องเอ้ยนี่ ผลไม้ที่
องุ่นปลา
อัง <laughs> ที่ที่ขายว่าที่บ่มีราคาพี่น้องเอ้ยเนาะเออ อัดไปเมืองนอกก็ได้อัดใส่กระป๋อง
อืม
บ่ได้มาแต่เหิงเนาะกกอันหมักอันนี้ก็จะใหญ่พี่น้องเอ้ย
เลย
นี่กกอีหยังกกหมักเล็บไม้นี่
ใหญ่หมดละ
จนใหญ่ตัดเอาอีกเฮ้ย
เด็ดแล้วปลายมัน
เออ
ปงปงเดียว
ยังว่าตัดตัดตัดเราอีกตัดตัดตามรถบัดนี้
ได้แล้ว
เออเนาะ
ได้ละ
อืม
มีฟงเขาก็เด็ดออก
ง่าไผ่ก็เหลือง่าเดียวระวังมันหักเลย อันตรายเด้ยามลมนี่เนาะ ต้อง
มันลมแห้งๆเขาก็ตัดออก
เราต้องหาเราต้องหาแนวค้ำไว้สาวแต๋วเอ้ย
ก็สิตัดออกอีกอยู่
ตัดมันก็เบิดแล้วบัดนี้
ตัดทางนี้ยัน
บ่หาไม้ค้ำไว้
ฝนตกแห้งๆ
ก่อนะในใจผมยังคิดว่า ก่อก่อ
ปลูกเนาะ
แม่นก่อโอบขึ้นเลยแล้วก็หาไม้ค้ำไว้ ทำตัดบัดสิหลายแล้วนี่ <coughs> พอได้ห่มจะพอได้ส้นห่มนี่แล้วนี่
ได้แต่ห่มมันแหละ
แม่นเฮือนเจ้ามันเย็นเย็นน้ำห่มนี่แน่แล้วนี่
เลย
แม่นที่ว่ามันบ่ร้อนปานใดนี่ครับบ่มีต้นไม้นี่เหี่ยว อ่าเฮ็ดหยังคุมื้อนี่น่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
หาแต่หน่อไม้กิน
หาแต่หน่อไม้กิน หาหน่อไม้แลกข้าวอยู่บ่คุมื้อนี้
บ่ ข้าวมีอยู่
พอได้กินอยู่บ่ข้าวอื
ข้าวมีอยู่
ม
เอาไรหาก็ซื้อให้
อืมเห็นอยู่
แม่มาฝาก
เออๆๆ คือเห็น รู้สึกว่าดูดีขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะ
ก็ฝากขึ้นบ่
บ่ก็ฝ้าคือว่าลดลงอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เออหมอน้อยมันอ้วนขึ้นเนาะ
เลย
ไปกินหลายกินข้าวหลายนะหมอนี่ เอ
ข้าวกินนม
อกินข้าวกินนมบ่
เพิ่นบ่ได้อดคือแต่ก่อนเพิ่นก็ตุ้ย
อืม รู้สึกว่าตุ้ยขึ้นได้พี่น้องกันเนาะอืมๆ
ก่อนจะจ่อยแห้ง
อืมอยู่นอนอยู่กับลูกสองคนบ่เดี๋ยวนี้
ๆเลย
ยังบ่ได้มีมานอนนำบ่ คู่ครองคู่หยังเด้
ยังเฮิง
ยังหึงบ่
ยังเจ็ดเดือนแปดนะ
ลมซื่อบ่
ลมมาซื้อ
อืมจักสิเป็นจั่งใดเด้เนาะ กับเนื้อคู่ก็แม่นแม่นมานำกันเนาะ
เลย
เคยมาหากันบ่หรือว่าลมซื่อ
ยังบ่เคย
ยังลมกันซื่อบ่ อ๋อ เออๆๆยันว่ามาหามาพ้อกันแล้วจัก
อืม
ยังอยู่เนาะอืมๆๆบ่คือแต่ก่อนมันเป็นจั่งใด
ลมก็บ่คือแต่ก่อน ย้านว่าเขาเจ้าใจออกบ่
เจอเจ้าใจออกแล้วบ่ได้เพิ่นเบิ่งอยู่เดะนี่
ก็เบิ่ง
เออเราเบิ่งอยู่เดะนี่
แหน่หาก็บ่รู้นำเขา
เออเพิ่นเป็น เอฟซี เจ้านี่บ่เราเพราะว่าเราก็บ่ได้ถามเดะแต่ แต่ว่ารู้ข่าวว่าเลาเป็น เอฟ ซี ซุมข้อยบ่
เลย
แล้วเราเราเบิ่งแล้วเราติดไผทักไปก่อน
ข้อย
เจ้าคือทักไปหาเลานี่แหละ
ข้อยยกโป้ให้
อ๋อคล้ายๆว่าเราเขาจะคิดว่าเป็น เอฟ ซี เนาะ คิดแค่นี้บ่หรือว่าหรือว่าผู้บ่าวบิด
ก็เห็นมันเด้งขึ้นเขาก็เลยว่ายกโป้
ก็ได้ทักไปเนาะ <coughs> คล้ายๆมารยาทบ่ มารยาทไปแล้วเราแชตมาว่าจั่งใด
ก็ลมกันซื่อๆลมกันในฐานะเพื่อน
เออลมไปลมมามันมาก็ดีปานนี้
<laughs>
<laughs> อันนี้เอาถ้าอย่าละอันนี้ผักหยังนี่นะ
ผักกะเม็ก กะเม็กบ้าน
กินได้บ่
ได้
อื
ตำบักหุ่งเอามื่อปลูกบ่
ม เราบ่เคยกินเลยแต่เจ้าแบบมามันคือหลายแท้
ข้อยเอามาน้อยหนึ่ง
คือว่าปลูกมันก็ใจแท้
กำส่ำนี้ข้อยว่า
แล้วมันแตกไปบ่
ข้อยเอามาแล้วข้อยปลูกอยู่พู้นน้ำท่วมเลยเอามาย้ายหอบเรือน
อื บ่มันคือออกก็บ่เข้าใจได้พักนึงแล้ว
มันงาม
อืมอืม แต่ไปขายก็ได้บ่นี่ บ่ค่อยมีคนกินเนาะ
บ่มี
ผักก็สิ อ่า
ส่วนหลายเขาบ่กินผักบ่เราก็บ่รู้
<coughs> หมักพริกหมักพายแล้วก็จนว่า นั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ใหญ่เบิดแหละ
เอามะเขือมากินบ่
มะเขือหยังอะนะ
เขือขาว
หลายปานนั้นบ่
มะเขือส่ำนี้
อืมมันบ่ยันใหญ่เนาะอย่าไว้กินนั่นแหละ
บ่แนวน้อย
อืมเอาแนวน้อยบ่เอามะเขือขาวขาวบ่
โดย
บ่มันหลายอยู่บ่
หลายอยู่
มันหลายก็เอามันบ่หลายแล้วก็อย่า
ไปเบิ่ง
โย่เอาเด้อข้อยเสนอมา
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเบิ่งก็เบิ่งมาอ่ะเออเอ้ยจ้ะ อ่าเจ้า บักงูนี่ เกิดจากเจ้ากินนี่บ่เครื่องหมูหรือว่าเจ้าปลูกบ่
ว่า
อืม เฮากินแล้วเฮาบานบ่
ไก่
ฮ้อนพี่น้องเนาะ
มีแมงอันนี้คนเอาอันนี้ใส่
มีขี้ผุขี้เถ้า
เออ
อ๋อ
มันกินเหือนมันระบาด ใส่แต่เสา
หึ
โอ้ยใส่แต่เสา
อืม
ตัวนี้ตัวบ่นี่
เอามะเขือพี่น้องเจ้าบ่ได้ไปขายบ่จ้ะ
ไข่
ก็ย่าแล้วจ้ะ
แน่
ไปขายรถเป็นหยังเนาะ เออพวกทางหลักทางกะซีแล้วก็มีเฮ็ดนั่นนี่มุงนั่นนี่ได้อยู่เด้พี่น้องเนาะ
สิได้กินหมากแล้วเด้อ
ของมาคุ้งไผตัวนี้นะ
อันนี้วะ
แม่นจำได้อยู่บ่
ได้
ของไผ
อันนี้บ่คำตอนนั้นบ่เชียงนะ
บ่คำบ่เสียงหน้า
เลย
ของบ่ยาวเด้ บ่ยาวบ่มีหยังได้บ่
บ่ยาวบ่มี
บ่มี
อันนี้ เออป้า อันนี้นี่บ่ไรตอนนั้นบ่บุญ
กล้องม่วงนี่
บ่บุญซะมาหน่อยกว่าหมู่
ของบ่บุญนี่ต้นม่วงนี่เนาะ
บ่ตอน <laughs> นี่ตอนม่วงก็แม่น
โดยโดย
เอ้ยเอาโลด
ต้นม่วงบ่บุญเนาะนี่พี่น้องเป็นอยู่บ่หมากปีนี้
เป็นอยู่
ได้อยู่บ่
หน่วยหนึง
ได้หนึงเนาะ เออปีหน้าพุ่นแหละมันจังสิเป็นอีกกว่านี้พี่น้องเนาะเพราะว่าต้นมันยังบ่ใหญ่เด้ เออ คือตำลึงนี่เจ้าเอามาปลูกเองบ่หรือว่า
เอามาปลูก มีสามอัน
เออๆๆทีนี้เฮาเฮาแต่เครื่องไปปลูกก็ได้บ่นี่ตัดเอา
เกลือเอาเกลือมาปลูก
อ่ะช่วงช่วงกันว่าอันขอมันนี่บ่
เลย
อืม เดี๋ยวนำกันสิมาอำเราพี่น้องกันเนาะ อย่านางก็มีได้พี่น้องนี่แหละสบายเกินเดียว
คุณตูบคุณยานะ
พักนอกพักเนกมีเบิดเนาะ
เลย
โย่คักแล้วอันนี้
เอาบ่
บ่บ่ <laughs>
ไม่
โอ้คักคักพี่น้องเกินสเตล
เพิ่นอยู่เพิ่นงาม
อืมอันนี้ก็มีใหญ่เบิดเลย
เลย
เออปีหน้ามีเป็นหัวแล้วบ่นี่
นะ
มันบ่แซ่บเนาะยามนี้เนาะ
ปีหน้าพุ่นละ
อ่าเพิ่นเอิ้นหยังก็ลืมนะ อิหยังก็
เขาชมพู
ข้าวจังคูพี่น้องเอ้ยที่บ่บุญเพิ่นมาเฮ็ดให้กิอันสู่กินตะกี้นะ
บ่ไหล
เอ่อเจ้ามันบ่ไล่หน่อยเนาะ
เลย
เอ่อ คักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ปักพริกปักพายแล้วก็จนว่า เบิดแหละแล้วเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเราจำได้เบิดพี่น้องเอ้ยเครื่องปลูกของไผเนาะ ใหญ่บ่ได้จั่งใดก็ได้กินเด้นี่หมักกงคุงนี่เนาะอืม จำได้
กกบ่บุญนี่ใหญ่กว่าหมู่บ่แซนน้อยกว่าหมู่
เอ้า
เพิ่นเอามานำหลัง
อันนี้แม่นมะม่วงแอปเปิ้ลบ่
คือสิแม่น
มักมันมันมะม่วงแบบใดมะม่วงที่ว่าเป็น กลมๆบ่
มน
แม่นแอปเปิ้ลน่ะใหญ่แล้วบ่ เออข้อย
ๆเห็นมันส่ำนี่
เออๆยังบ่ทันใหญ่คัก
คือสิมันยังบ่ทันใหญ่
ข้อยก็ซื้อมาปลูกคือกันปีนี้มะม่วงแอปเปิ้ลนี่ โอ้มันเป็นคักใหญ่คักเลยมะม่วงแอปเปิ้ลน่ะ อาเครื่องปลูกเครื่องฝังเราพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะ งามคัก ได้อยู่ได้กินโอเคขึ้นอยู่แล้วว่าชีวิตชีวาตอนนี้ก็
สบาย
สบายเนาะ
เลย
ใครก็ได้กี่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ยากคือแต่ก่อน
อืม
สบายเดี๋ยวนี้
เรื่องสำนงสำมะโนเจ้ายังบ่ได้ย้ายมาบ่
แม่บ่ดุ ยังอยู่
คือบ่ย้ายมาให้มันแล้ว คือบ่เฮ็ดมันแล้ว
จักมันแพงบ่ถ้ามันแพงเราก็เสียดาย
โย่มัน
ปะให้เขาเจ้าเปิดเฮ็ด
บ่ บ่ได้เพะมันมันบ่ได้แล้วสแตวเอ้ย เพราะว่า มันทำให้เราเป็นคนเถื่อนเด้เนาะ อ่าคันเว้าตรงๆก็ เพิ่น ในบ้านเราบ่ได้บ่ได้รับรองกันบ่ได้มีหยังรับรองกันน่ะ
บ่มี
นั่นแหละ เป็นหยังมายาก มันเพราะว่าถ้ามีเวลาจะไปย้ายมาโลด
เลย
โยกย้ายมาโลดอืม แต่ข้อยก็ยังสิได้โยกย้ายมาคือกันนี่ เพราะว่า เพิ่นบ่ให้เข้าอยู่ซิโนอันอยู่บ้านนะ เพิ่นให้เพิ่นให้ย้ายมาอั่น อยู่ซิโนแล้วข้อยก็ เพราะเพราะว่าถ้าถ้าข้อยบ่มีเมียแล้วไล่เพิ่นว่าเออ อ่าแต่
เอาเนาะยันแมงนี่เหนียวใส่
มันคือหลายแท้นี่บ่
<laughs> แมงไหม้
กินเจ้าจนน้ำเต็มเบิดเนาะ
เลย
นี่ พี่น้องเอ้ย
อันนี้แค่แน่พอยุบที่เฮาใส่แต่เช้า
เอ้ยบ่ได้เจ้าบ่ได้ฉีดเลยบ่
บ่
มันผักธรรมชาติเนาะนี่นี่มะเขือนี่ผักเลยเอาบ่ เขือพี่น้องเอ้ย <coughs> เขือขาว เออ โอ้บ่ได้มาแต่เฮิงแน่จนใหญ่บ่ประตูนี่น่ะ
ครับข่อยว่าอยู่
มันยังไงนะ
นี่
โอ้ข้อยเห็นแล้วมัน
เห็นก็ย้ายข่อย
ไปเรื่อยๆแหละ
ฮะ
เพราะว่ามันงำกับต้นนั้นนี่
มันมันสิใหญ่ขึ้นไปเลยบ่
เอาวะ
ปลูกได้
เอาอย่างอีก
อันนี้ใหม่แม่น
แม่นยังน่ะ
เอาคักเลยยอดมันเอาไปเผา
ก็แม่นอยู่ บ่ซั่นก็เด็ด
โอ้ยโทษ <laughs> บ้าโอ้ย
ใช่น้ำไม้ต้มนะ
โอ้ยเบิดแล้วบ่มี
โอ้
มีแต่ว่าไปวัน
ย ไปฮอดกอน้ำไม้อยู่บ่
เพราะว่า
เนาะ
มันบ่มี
เออ คักคักโอ้ของปลูกของฝังเราเต็มเบิดพี่น้องเลยหมักไฟบ่แซ่บเพิ่นว่าบ่แซ่บแล้วเบิดแหละ
บ่บ่ได้ซีมยังหมากก็ดีบ่จัง
เออ
เนาะบ่ดิ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อี
สวัสด
สบายดี
สบายดีสบายดี
ไปนั่งพุ่นกว่านี่ คือเขาดูคนไก่แท้นี่
ว่าญาติแล้วนี่
เฮานี่ย่านเพิ่นได้บัดนี้
ญาติแล้วแล้วบัด
ไปไปป้าอะไร
อืม
ไปก็ไปแล้วใช่ปะ
เนาะ
อืมมันสิบ่แม่นหยังดอก
เออ
ไม่ใช่นี่
มันสิค่ำ
คำอีหลี
มายัง
สิค่ำเพียงไงเนาะ
นี่
ปานใดดอกนี่นะ
เออ
เชื่อกันรถ
คือรู้กันแล้วว่าติ
เออ
เนาะเจ๊แตว
อืม
โหยัง
อืม
อืมใช้คือจังว่าถามดีกว่า
เออ
หืม
คือจังว่าเห็น เห็นว่าผิดหวังบ่
บ่
เออมันเป็นอะไรจ้ะจักหน่อย
ผิดบังนี่ได้
มันเทียบบ่คือแต่ก่อน
ข้างเอวเว้ย
ยังอยู่เราถามเรากินยังท่านข้างเหรอ
โอ้เมื่อยดิ
พุ่นเดือนเจ็ด
บ่ได้ค้างบ่
เดือนเจ็ดเดือนแปดพุ่นจะกินได้ข้างเหรอ
บ่ได้ค้างบ่
ฟังยัง
ข้างไง
เด้หาจะเฮ็ดข้างวัน
เออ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 โย
เออ ไปซะ
โย่
ยันว่ามันคำมันมืด
ไปไว้มาไว้เด้
แต่ไว้มาไว้เนี่ย
เอานี่มาถวายวัด
เป้า เป้าเป้าแน่หน่อยนึง
คือว่าสิพาไปหน้าแผกอีก
อืม
ไปทอดพระลาน
อืม
สิพลานอีก
คำ
ขึ้นพุ่นอีกได้
อืม
ไปไกลกัน
นี่
ไก่ตัว
ใจตัวโอ้ยเนาะ
เออ
โอ้
ไปเฮ้ยไปว่าแล้วก็คำมืดตื่นตาแล้วนี่เนาะ
อยู่ดีมีแฮง
ไปป้าก็ได้สแตลเด้อเนาะมาเยี่ยมมายามพี่น้องเลย
มาใหม่เข้ามาใหม่ เนาะเป้าแน่
เออ
ดีโชคดีโชคดี
เออ
ไปจุดงไป
ป้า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 
ไปสบายดีเด้อสบายด
ใจขอีบใจขอบใจ
ไปเด้
ขอบใจเด้อ
จุ
อ
จุลงในมือเฮือนเนาะ จุลงในมือเฮือน
มื้อเด้อ
น่ะ
อืม
อ่ะคือเบิ่นมืออีกก็ข่อยมาแก้วแล้วเนาะ
ได้แล้วบ่ยาวเลย ยอมเจ้าอยู่ดิครับครับครับ
ใครเลย
ครับยังเคยนี่บ่
พักคิมิกเหรอ
อันนี้โอ้หลายดิ
เรามาปลูกได้เลย
เนาะ
เอายัง
เลย
โอ้ยว่าสิฝากอยู่
ฝากยังฝากยังเบิ่ง
ไปเบิ่งคลิปเจ้าเพราะว่าเห็นเจ้าลมน้ำเขาเจ้าขายเครื่อง ว่าสิฝากให้ซื้อผักบัวอยู่
โอ้เฮา อ๋ออันนั้นบ่
เลย
เอออันไม่ห้างบ่เออเขาไม่ได้ไปเอาให้ซื้อมาให้เด้อ
เลย เลย
อ่าโอเคโอเค เออเออโอเคเดี๋ยวให้ซื้อมาให้เขาไม่ได้ไป โดยโดยโดย <laughs> เอาจ้าพี่น้องไงพี่ตะว่าโอเคแหละพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายอยู่ดีมีแฮงเนาะถือว่ามาเยี่ยมมายามน้อง อ่ามวยน้องพี่น้องกับสาวแตวเนาะเราเรื่อยมายาวอีกอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องเลยก็ ถือว่าชีวิตเราก็ดีขึ้นหลายพี่น้องเลยเฮาก็ไป ไปไวมาไวเนาะขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องเลยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะไว้ที่กิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีและตลอดไปเลยพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวจบคลิปไปก่อนพี่น้องเลยสบายดี